แรงงานเพื่อนบ้านชาวพม่า หลายคนมาเที่ยวที่นี่ครับ ผมก็เลยสอบถามดูหลายคนบอกว่ายังไม่อยากกลับ ประเทศนะครับ ยังสนุก ยังอยากทำงานที่ไทย และช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ยังอยากอยู่ไทยครับ และก็ถูกใจมากๆที่ ประเทศไทยจัดงานแบบนี้ครับ เขาไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ที่ บ้านเกิดเมืองนอนของเขาเลย พม่าเป็น แรงงานพม่าที่อยู่ในวัดเนี่ยหลายร้อยคนเลยนะครับ ไม่อยากกลับครับ ยังอยากสัมผัสบรรยากาศ ปีใหม่ที่เมืองไทยแบบนี้ครับ สวัสดีครับพี่ๆ ทุกท่านทุกคนครับ วันนี้พาพี่ๆทุกท่านมาที่ วัดโพครับ วัดโพวันนี้มีงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ บรรยากาศ หนาแน่นมากๆวันนี้ครับ นักท่องเที่ยว เต็มพื้นที่ตั้งแต่เวลา 8:30 แล้วครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงกว่าๆครับ อยากให้พี่ๆดูบรรยากาศนะครับว่า สุดๆจริงๆ เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ คนหนาแน่นสุดๆเลยครับ บริเวณ หน้าวิหารวัดโพครับ หน้าวิหารพระนอนครับ เนืองแน่นไปด้วยผู้คนครับเพราะวันนี้มีงานด้วยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีงานร่มโพหลักชัยศักราชใหม่ 2567 ครับ และภายในบริเวณวัดก็จะมี กิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวเราดูบริเวณ บรรยากาศบริเวณหน้าวิหารก่อนครับ โอ้โห เรียกว่าสุดๆเลยครับวันนี้ สุดยอดมากๆเลยครับ วันนี้เป็น มงคลอันยิ่งใหญ่สุดๆเลยครับของ ผู้คนทั่วไปครับ เป็นสิริมงคลมากๆในเนื่องในวันปีใหม่นะครับ สวยงามมากๆครับในภายในงานก็มีวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลเยอะแยะมากมายเลย แล้วเดินไปรอบๆครับ
เอามา
คนเยอะสุดๆเลยครับวันนี้
นี่ลงไปแล้วเมื่อตรุษจีนที่แล้วสงกรานต์ที่แล้วถูกหวยกันนะ
นี่เป็นพระประจำวันครับพี่ๆครับ
อ้าวมาลูกมาจะได้เฮงๆรวยๆทำอะไรจะได้ไม่เจ้าไม่เจ๊งมีแต่เฮงกับรวยเนาะนะ จ้ะ พุทโธโภคาลาภมาเงินมีธัมโมโภคาลาภมาเงินมีสังโฆโภคาลาภมาเงินมีนะจารีตี รวยรับปีใหม่นะ ทำบุญใส่ตู้ให้หลวงพ่อด้วยนะ อันนี้ยันใครเนี่ย เอาข้างนี้ จ้าคนละข้างจะได้รวยเหมือนกัน พุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมอันตรายานังวินาศติ
ไม่กลับบ้านกันเหรอ
พุทโธโภคาลาภมาเงินมีธัมโมโภคาลาภมาเงินมี
ไม่ได้กลับบ้านกันเหรอ กลับไหมกลับบ้านไหม
สังโฆโภคาลาภมาเงินมีโอกาคัสสะนะโมพุทธายะ
ไม่ได้ไปอ๋อเที่ยวอยู่ไทยเนาะดีแล้ว ทำบุญที่ไทยนี่แหละ <laughs>
ได้หมดอาจารย์ใส่ตู้ไหนก็ได้จ้ะ วันนี้เรากองบุญไม่บังคับ จ้ะ
กับพี่น้องชาวเมียนมาครับ <laughs> เยอะเลยครับ อยู่ที่วัดโพวันนี้ ปีใหม่ไม่กลับบ้านครับ สอบถามเมื่อกี้ก็ เนาะที่บ้านที่พม่าเองก็มีปัญหา แรงงานที่อยู่เมืองไทยเองก็อยากจะ ส่งท้ายปีเก่าที่เมืองไทยแล้วครับ เพราะว่า ไปแล้วก็กลับลำบากครับ คนเนืองแน่นเลยครับ วันนี้ที่วัดโพครับ สุดๆเลยครับวันนี้คนเต็มเลยครับ
ไปจ้ะเป็นของบุญชาติ จ้าจ้าตู้เล็กนะไปบุญตู้แก้ว เชิญจ้าเนาะทำบุญร่วมกันนะพี่น้องทั้งสอง ได้ทำบุญ นะ ทำบุญร่วมกัน นะ
มาวัดโพแล้วร้อนอากาศร้อนๆก็มีน้ำมะพร้าวครับ มีเครื่องดื่มครับ มีเครื่องดื่มคอยให้บริการกับนักท่องเที่ยว อากาศร้อนมากๆครับวันนี้ อากาศร้อนแต่เช้าเลย ฟ้าโปร่ง ฟ้าโปร่งมากโปร่งจนไม่มี <laughs> เมฆเลยครับข้างบน อากาศร้อนมากๆคนเยอะด้วยครับ คนเยอะจริงๆครับ แล้วเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ด้านในนี้ก็มีของขายครับ เสื้อผ้าอาภรณ์มีหมวกมีอะไรคอยให้บริการ นักท่องเที่ยวที่มาครับ ด้านนี้ก็เป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มเป็นกาแฟครับ นี่ขนมตาล นักท่องเที่ยวก็กำลัง ลองชิมขนมไทยนะครับขนมโบราณ เป็นขนมตาลครับ อาหารการกินเยอะครับ คนก็เริ่มทยอยเข้ามาทางประตู ด้านหลังนะครับด้านทิศตะวันตกของวัดโพ ช่วงก่อนเที่ยงกันนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาครับ
มันไม่มีที่นั่งมันมีแต่ร้านค้า
คนเยอะมากๆครับนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาโอ้โหหนาแน่นมากๆเลยครับช่วงนี้ ที่ วันนี้เยอะก็คือ นักท่องเที่ยวที่เยอะเป็นพิเศษก็คือนักท่องเที่ยวชาวเมียนมาครับ เห็นโอ้โหหลายกลุ่มมากๆเข้ามาในนี้นะเราจะสังเกตนักท่องเที่ยวชาวพม่าได้ ก็คือการปะแป้งครับแล้วก็ มีเอกลักษณ์ของเขา เห็นเป็นร้อยเลยนะครับหลบตามมุมต่างๆ เพราะว่าร้อนอากาศร้อนครับ คึกคักมากๆครับมีทุกชาติทุกภาษาครับวันนี้อยู่ที่วัดโพครับ บรรยากาศคึกคักสุดๆคึกคักแต่วันเลยครับ บริเวณนี้ก็เป็นพระพุทธชินสีนะครับพระพุทธชินสีก็คือเป็นพระ พระประจำวันเสาร์พระนาคปกครับที่นี่ คนเยอะครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่เลยครับ พี่ๆมัคคุเทศก์ก็กำลังอธิบายกันอยู่ โอ้คนเยอะครับแน่นเลย คนเยอะจริงๆครับ คนเยอะมากๆครับ ด้านในนู้นก็โห คนเข้าไปอออยู่ข้างในครับ อากาศร้อนครับ คนก็เข้าไปอยู่ที่เป็นร่มครับ ตรงไหนเป็นร่มก็ไปออกันอยู่ เพราะอากาศร้อนมากๆ วัดโพเป็นวัดที่เข้าออกได้หลายทางครับ เข้าออกได้หลายทางมากๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวจะมาตาม ช่องทางประตูต่างๆ รอบทิศทางด้านทิศเหนือทิศใต้ ทางด้านท่าเตียน เป็นทิศตะวันตกแล้วก็ อีกด้านหนึ่งคือด้านทิศตะวันออก คนเยอะมากๆครับ ต้องบอกว่าโหคึกคักสุดๆเลยครับ และช่วงเย็นไม่อยากจะนึกเลยครับ ช่วงเย็นเป็น
นะ
พิธีเปิดงานด้วย มีกิจกรรมที่นี่มีโขนมีอะไร
ปัจจัยใส่ตู้เลย นะครับร่วมกัน
แล้วนักท่องเที่ยวก็คงจะ
นะ เอาต่อยอดใส่โบเสร็จแล้วมา
เนืองแน่น เช่นเคย เพราะว่า
ลงจากตรงนี้ได้
ที่วัดโพช่วงเย็นๆ
จาก
อากาศดีมากๆครับ
นะเศรษฐี
อากาศดีสุดๆอ่ะช่วงเย็นๆนะครับ
นะนะ โชคนะ
ที่วัดโพ
เปิดทรัพย์
แล้วบริเวณโดยรอบวัดโพก็มีเกสต์เฮาส์มีโรงแรม
เงินล้าน
สะดวกกับการท่องเที่ยวครับ
ไป
สะดวกกับการท่องเที่ยวไปเยาวราชก็ได้ไปนู่นนี่นั่นได้หมดเลย ก็เลยเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับว่าเยอะจริงๆครับ
เอาร่วมถวายสังฆทานได้เลยนะถวายสังฆทาน นะครับ
เยอะจริงๆครับ
ถวายสังฆทานก่อนนะ แล้วแต่ทำบุญจ้ะ มากน้อยไม่ว่าแต่ถ้ารับปัจจัย
เนืองแน่นเลยครับแล้วก็โห
นะปัจจัยชุดใหญ่ด้วยก็ขอบารม
แล้วยิ่ง วัด โพจัดงานแบบนี้ครับ
ี
คนยิ่งเยอะไปใหญ่เลยครับ
99 บาทนะจ๊ะ
ถ้าจัดงานแบบนี้เนี่ย นี่คือพี่น้องชาวเมียนมา
จ้า รับน้ำมนต์ก็ นะครับพี่น้องก็เอาปัจจัยใส่ตู้ไปบูชา นะเป็นค่าน้ำมนต์นะครับเนาะ
พี่น้องชาวเมียนมา
ค่าเครื่องรางของขลังใครอยากจะได้ นะรูปหล่อรูปเหรียญรูปเขียนนะครับ
คนพม่านะครับ คนพม่าที่มาเที่ยวกัน
ก็ไปเช่าบูชาได้ นะที่ซุ้มวัตถุมงคลนะครับเนาะ
หลังจาก ทำงานมาแล้วก็หยุดนะครับ หยุดในช่วงเทศกาลปีใหม่
ที่ซุ้มวัตถุมงคล
และไม่ได้กลับบ้านก็
นะ
มาเที่ยวทำบุญคนพม่าชอบทำบุญครับ
ทางด้านประตูทางเข้าออกนะครับก็ไปรับได้เลย ตอนนี้ไม้ถ่านจะหมดแล้ว
นี่บริเวณด้าน ทางออกวิหารพระนอนนะครับ แน่นเลยครับ
ลงฝ่ามือตรงนี้นะแต่ต่อยอด ได้เลย ไปบูชาใบโพสักใบก่อนลูกไป บูชาใบโพพ่อโพแม่ก่อนลูก นะ
สุดๆเลยครับโอ้โหวันนี้เนืองแน่นเลย
ไหว้พ่อไหว้แม่เรา
แน่นสุดๆเลยครับ
นะไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เดี๋ยวไปดูซุ้มอาหาร
นะครับนั้นก็ จะได้ความสงบสุข
ไปดูซุ้มอาหาร
นะครับ
รอบ วิหารพระนอนนะครับซุ้มอาหารตรงนี้ก็เยอะเลยครับ
รับผิดชอบ โดยความเป็น
นักท่องเที่ยว มาไหว้พระวันนี้ก็อิ่มหนำสำราญ ทุกคนครับ อาหารไทยโบราณครับ ผัดไทยก๋วยเตี๋ยวนะครับ หมูทอดของขบเคี้ยวมีครบครับ อาหารการกินมีครบจริงๆน้ำก็มีครับเนี่ย น้ำส้มน้ำอัดลมของเยอะจริงๆอาหารไทย
ขอบคุณค่ะ
นักท่องเที่ยวก็ได้ ทานอาหารราคาถูกครับ อาหารที่อยู่ที่นี่ราคาไม่แพงครับ ไม่แพงนะครับราคาปกติคนไทยเลย นะครับ ด้านนู้นก็เป็นอาหารซุ้มอาหารครับ เยอะแยะมากมาย คนเริ่มทยอยมาครับประตูเข้าได้หลายทางนะครับ แล้วก็จะไปออกันอยู่ที่ วิหารพระนอนครับ พี่ๆทุกท่านอยู่กับบ้านจอบเบิงสตอรี่บ้าน ช่อง เล่าเรื่องผ่านเลนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจฝากชมคลิป กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ